สามวิธีดูว่า Facebook ของเราสร้างรายได้ได้หรือไม่ วิธีที่หนึ่งแตะที่เมนูเส้นสามเส้นแนวนอน มาที่ล่างสุด แตะความช่วยเหลือและการสนับสนุน แล้วให้เราแตะที่สถานะบัญชี ถ้า Facebook หรือเพจสามารถสร้างรายได้ได้ จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูก ในวงกลมสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วแตะย้อนกลับวิธีที่สองแตะที่แดชบอร์ดมืออาชีพ แตะที่บัญชี Facebook ของเราได้เลยนะครับ ตรงที่การสร้างรายได้โปรไฟล์ของเรากำลังสร้างรายได้ และการแนะนำโปรไฟล์จะแนะนำได้นะครับ เสร็จแล้วแตะย้อนกลับวิธีที่สามแตะที่การสร้างรายได้ จะขึ้นโปรไฟล์ของคุณกำลังสร้างรายได้ และเราสามารถแตะเข้าไปดูเครื่องมือที่สร้างรายได้แต่ละอันนะครับ ดูง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ